สวัสดีครับ มื้อนี้พามาเบิ่งเหตุการณ์ น้ำท่วมประเทศสปป.ลาวครับโอ้ยเบิ่งเด้อพี่น้อง น้ำท่วมคักท่วมแน่เบิ่งแน่เป็นหยังนะ น่ากลัวน่ากลัว เป็นตาย้านคัก มาเบิ่งไปพร้อมๆกันครับว่ามันเป็นจั่งใดคือเป็นท่วมคักท่วมแน่แต่น้ำมาบ่เซาเลยนี่เป็นแบบนี้ เอ้ยเป็นตาย้านคัก คนน่ะเบิ่งติพี่น้อง นี่ล่ะผลของการตัดไม้ทำลายป่า เนาะ ไหลมาเทมาบึมบั่มบึมบั่ม ท่วมจักมื้อจักคืนมื้อเขาสิบกเขาสิเซานี่เป็นลักษณะนี้ เป็นตาย้านคักตาย้านแน่ เอ้ย สุดยอดสุดยอด เบิ่งกันไปพี่น้องเบิ่งกันไปเรื่อยๆ รายงานน้ำท่วมสปป.ลาว ทางภาคเหนือของประเทศลาวพุ่นละ
Ngập lâu thì nó phải
มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง เบิ่งทาง ประเทศลาวคือน้ำท่วมคักท่วมแน่แท้ เอ้ย โพดโพบักม่วงบักแตง ไหลมาแตกจนจน เอาเบิ่งน้ำท่วม น้ำท่วมประเทศลาว น้ำท่วมประเทศลาวแล้ว
เออ
เอาเบิ่ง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 
เป็นอะไรประเทศลาวอีสาน
นี่เด้อน้ำท่วมประเทศลาวนะ
Tahu nih jadi anak makin malam nih. Ci sabar lah. Kan mulai itu nah.
อือ เป็นตาย้าน ท่วมปานนี้ก็บ่ไหวแล้ว มันท่วม <coughs> ประเทศไทยนี่ ก็ตาย้านอยู่แล้วเป็นจั่งซี้ แต่ว่าบ่ทันได้เห็นผู้ใดไปช่วยเลยทางการประเทศลาวบ่มีไผไปจักคน มีแต่ชาวบ้านออกมาส่องเบิ่งซอลอแซแล เอา เป็นจั่งใดล่ะบัดนี้คือคักแท้ เป็นตาย้านแท้ พู้นน่ะ เอ้ย มีแต่ไทบ้านนั่นแหล้วที่ซอยกันได้ ทางการบ่มีมาซอยเลยนี่ จักไม้จักไหลลอยมาตามน้ำ บ้านพังบ้านเพอุ้ยท่วมคักท่วมแน่ ทางสปป.ลาวเด้อพี่น้อง ทางภาคเหนือของประเทศลาวพุ่นละ น้ำท่วมคักแน่ เป็นกำลังใจให้เด้อ ซอยกันดูแลกันตัว เป็นกำลังใจกันซอยเหลือบ่ได้ดอก แค่แค่เป็นกำลังใจให้ละ ทางประเทศไทยก็เดี๋ยวนี้ ฝนเริ่มเซาตกแล้ว ทางประเทศลาวนี่เบิดโธ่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  คักเนาะพี่น้องเนาะตกคักตกแน่ ท่วมคักท่วมแน่ตัวนี้ มันตัดไม้หลายโพดบ่ สงสัยสิตัดไม้หลายเนาะ ป่าไม้มันบ่ใครเหลือบ่ใครยั่งกับฝนมามันบ่ใคร ดูดซับดูดซึมเอาน้ำเด้นี่ สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ